อ่ะอ่ะวันนี้ครับผมให้พูดถึงแต่ละท่านหน่อยว่าใครทำอะไรยังไงบ้าง
สวัสดีค่ะ แพรวเพชรแพรวพรพิพัฒน์วัฒนกุลนะคะ เป็นคุณแม่ลูกสองค่ะ เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะ แล้วก็เป็น live streamer ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้เนี่ยมาที่มาแข่งขันที่รายการ X The Live นะคะ ก็ถือได้ว่าแบบตื่นเต้นมากๆ ใช่ค่ะ ทุกคนก็คงจะสังเกตว่าตื่นเต้นมากๆ แล้วทุกคนไม่มีคนรู้โจทย์เลยว่าจะต้องเจอกับอะไร production ยิ่งใหญ่มากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะคะ
ของพี่ตีเป็น content creator อยู่แล้ว
ครับตีก็เป็น content creator อยู่แล้วครับ ก็อาชีพหลักก็คืออินฟลูเอนเซอร์ครับ
อืม
แต่ว่าเอ่อประสบการณ์ในการไลฟ์เนี่ยถือว่าน้อยมากๆ เพราะว่าตั้งแต่ประสบการณ์เปิดช่องมาในหกปี
อ่า
ไลฟ์อยู่แค่สามครั้ง สองปีครั้งได้เลย เพราะว่าเป็นคนที่เวลาไลฟ์เนี่ย
อ่า
ทั้งวันทั้งคืน แล้วพอเวลาเราไลฟ์ทั้งวันทั้งคืนเนี่ยแฟนคลับส่วนใหญ่ไม่ยอมให้ไป แล้วก็เลยกลายเป็นว่านานๆมาที เพราะเวลามาทีเนี่ยข้ามวันข้ามคืน เพราะฉะนั้นตอนที่รายการติดต่อมาแล้วบอกว่าพี่ตีไหวไหมรายการเนี้ยต้องแข่งไลฟ์สดแล้วแบบไลฟ์เป็นเวลานานมากเลยนะตีเนี่ยบอกเลยว่าไม่ห่วงเลยเรื่องเวลาห่วงอย่างเดียว คนดูอ่ะ อยู่เท่าที่เราอยู่ไหม ใครจะไปก่อนกัน เพราะว่าพวกเราเต็มที่มากๆ เชื่อว่าคนที่เข้ามาดูทุกๆไลฟ์ของพี่ๆทุกๆคนทุกอินฟลูอินฟลูเอนเซอร์ที่มาแข่งเนี่ย
อ่า
เชื่อว่าทุกคนได้ความสุขหมดเลย แต่สิ่งที่สิ่งที่อยากให้เตรียมมามากที่สุดเลย คือแรง support
เออเออ
และสินค้ามากมายที่น่าสนใจ เพราะว่าทุกแบรนด์ที่จะเข้ามาให้พวกเราแข่งขันกันเนี่ยเป็นแบรนด์ global ทั้งหมดเลย ทุกคนจะคุ้นหน้าคุ้นตาคุ้นแบรนด์ แล้วก็บางแบรนด์เป็นแบรนด์ที่เราแบบหยิบใช้สอยในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว ตีเชื่อว่ามาเนี่ยได้ทั้งของได้ทั้งความเฮฮาได้ทั้งความสุข ก็อยากให้ทุกคนมาติดตามรายการ X The Live กันเยอะๆครับผม
ใช่ ที่แอปพลิเคชัน Big X Show
ครับ
ของพี่วัติครับผม
ครับผมผมแพทริคคุณนะครับก็เป็นนักมายากลนะครับ ก็จะแตกต่างนิดนึงนะครับ เพราะจริงๆเราไม่ได้เป็นเป็นพ่อค้าอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าผมเชื่อว่ามายากลเนี่ยมันสามารถเอ่อ entertain คนดูได้นะครับ แล้วก็มันเป็นรายการ reality ที่ไม่มีการสคริปต์แน่นอนครับ เพราะว่าทุกอย่างนี่คือสดกัน
คือเอาจริงๆนะคะ
สดๆกันเลยนะฮะ
ทุกวันนี้ที่เรามาเนี่ย เรายังไม่รู้เลยว่าเราจะต้องเจอกับ
ยังไม่รู้
ใช่ครับ
อะไรในสามวันบ้าง
ถูกต้อง
ทุกอย่างเป็นปริศนาหมดเลย
คือแบบ รู้แค่ว่าขอคิวนะ เวลาเท่านี้เท่านี้นะ
อืม
แล้วไม่บอกอะไรพวกเราเลย
ใช่ครับ ก็เดี๋ยวถึงวันโชว์ทุกคนจะได้เห็นนะครับว่าทุกอย่างคือมันจะมีความเซอร์ไพรส์มีความแปลกใหม่ที่แม้กระทั่งพวกเราก็ไม่ทราบด้วยครับไม่รู้นะครับว่าสินค้าคืออะไรไม่รู้ว่าโจทย์คืออะไรนะครับก็มาลุ้นพร้อมกันได้นะครับ
ใช่ ไม่รู้ใช่ขอแค่คิวเท่านั้น ใช่
ที่รายการ X The Live ครับผม
แต่ของพี่แพรวเป็นผู้ขายอยู่แล้วยังไม่ค่อยหนักใจเท่ากับ
อืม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 นี่แหละ
พี่หรือเปล่าใช่ไหม
นี่แหละ
เออใช่ ถ้ารู้สึกว่าไม่ว่าใครจะมี follower เท่าไหร่
เออ
เออหรือจะมีแฟนคลับเยอะแค่ไหน แต่ถ้าเรื่องไลฟ์เนี่ยเราก็ไม่น่าจะแพ้ใครเนาะ
โอ้
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วอย่างถ้าจะให้ขายพี่เราติดขนาดไหนพี่
ก็จริงๆที่ผ่านมาคือผมได้ทำการเอ่อทำการโฆษณากับแบรนด์ต่างๆมาก่อนนะครับ คือเอามายากลเนี่ยผสมผสานเพราะว่าเอ่อมายากลเนี่ยมันสามารถสร้างความหลากหลายได้นะครับมันมันเป็นการ
อืม
present ในใน รูปแบบใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อนนะครับ ก็รายการนี้เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่าสินค้ามันจะเป็นยังไง แล้วดูว่าผมจะสามารถ create live ได้ขนาดไหนครับอ่าเพราะว่าปกติแล้วนี่เราต้องใช้เวลาเตรียมตัวล่วงหน้าครับแต่ว่ารายการนี้คือสดๆเลยครับไม่มีการสคริปต์
ตรงนั้น อืม ส่วน
แพรว่าเนี่ยมันต้องใช้ survivor skill ค่อนข้างสูง
เออ
ใช่ครับ
คือเราไม่รู้อะไรเลย แล้ว คือเราต้องไปลุ้นเอาหน้างานจริงๆ ว่าเราจะได้เจอกับอะไร
Product นั้นเราอาจจะ
product ไหน
อืม
มันอาจจะไม่เข้ากับเราก็ได้
โจทย์อะไร
ใช่ครับผม
ใช่ อย่างสมมุติแบบตีอย่างเงี้ย แล้ว product ที่ได้ดันเป็น beauty
อ่า
อ๋อ
ดันเป็นเครื่องสำอาง
ใช
ตายละเกิดมาติดขนตาเลยมั้งเนี่ย
่ เออ
ไม่ คือแบบมันต้องเป็นอะไรที่แบบขัดแย้งกับ character เราแน่นอน
ใช่
แต่แล้วก็
คือต้อง improvise ลูกเดียวอ่ะพวกเรา
พร้อมสู้
แต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนจะได้เห็นคอนเทนต์หลากหลายเลยครับ
ครับผม
เพราะว่าเรามีทั้ง
อืม
beauty blogger เรามีคนที่ทำคอนเทนต์สนุกสนาน มีผมบ้าง มี fitness influencer ด้วย เพราะฉะนั้นเราจะได้เห็นวิธีการขายของในในทุกรูปแบบนะครับ ก็รับรองได้ครับว่าสนุกมันแน่นอนครับรายการนี้
ใช่ค่ะ ยี่สิบสี่ คนมาจากเอ่อหลากหลายอาชีพ หลากหลายสาขาหลากหลาย
อืม
character
หลายประเทศด้วย
หลายประเทศด้วย
หลายประเทศ หลายภาษาค่ะ แล้วก็มีสินค้าที่หลากหลาย เพราะฉะนั้นเนี่ยแพรว่าต้องเป็นโชว์ที่สนุกแน่นอน
ใช่ครับผม
กับ influ ที่เป็นคนดังอย่างนี้เราหวั่นใจยังไงบ้างไหมครับ
อืม
หรือว่าเราไม่เราสู้ไม่ถอยอยู่แล้ว
ก็ ก็ถ้าวัดประสบการณ์นี่
เออ
แน่
<laughs> เราเล่นค่ะ ก็มีหวั่นๆบ้างแต่แพรว่าทุกคนก็สู้ตาย
เออ
เพราะว่ายอดเงิน
อืม
จูงใจนะจูงใจ
สองจุดสี่ ล้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่สู้ไม่ได้ ไหนๆเราก็เป็นหนึ่งในผู้แข่งขันแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยแพรว่าทุกคนอ่ะ สู้เต็มที่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แพรว่าทุกคนแบบ ร้อยยี่สิบ อัพอ่ะ
อืม
เออ เพราะว่า ไม่ไม่ไม่ได้ศูนย์บาทก็สองสองล้านสี่ไปเลยอ่ะ คิดดูสิทุกคนก็ต้องสู้ขาดใจแน่นอนค่ะ
อืมอืม แล้วผลผลประกาศเนี่ย เห็นทีมงานบอกว่าจะประกาศวันต่อวันไปเลย
อืม
อ่า
ใช่พอเราแข่งวันที่ยี่สิบเอ็ดปุ๊บในในวันนั้นอ่ะ ในรายการสดจะเห็นเลยว่าใครออกใครรอด
อืม
ใครจะได้ไปในวันที่ยี่สิบสองหรือยี่สิบสามต่อวันต่อวันก็จะรู้เลย เพราะฉะนั้นการที่เป็นแฟนทุกคนเข้ามา
อืม
support อินฟลูเอนเซอร์ที่คุณชอบเนี่ย
อืม
มีผลทันที
มากๆใช่
ณขณะนั้นเลยว่า จะรอดหรือจะร่วง
ใช่
ไม่ไม่
ครับ
คิดดูพี่ตีแพลจองช่างแต่งหน้าสามวัน
ต้องรอเหมือน
สองวัน
ช่างผมสามวัน ชุดเตรียมสามวันเรียบร้อยแล้ว แต่อาจจะตกรอบวันแรกก็ได้
เออใช่
เออดูสิ พวกเราคือไม่รู้อะไรเลยจริงๆนะคะ
ก็เดี๋ยวตกรอบก็มา support ผมก็ได้ครับมันตก
เออ
เฮ้ย
แต่แพล แพลแบบ deposit ทุกคนไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ไม่เชื่อว่าจะตกรอบ
เพราะแพลไม่เชื่อว่าแพลจะตกรอบ
เออ
ครับผมให้ฝากติดตามกันหน่อยครับผมสำหรับไลฟ์นี้มีสามวันนะ
อืม
ครับผมรายการนี้นะครับก็เอ่อมีทั้งหมด สาม วันนะครับ ก็อย่าลืมเข้ามาดูกันได้นะครับ เราจะได้เห็นผลกันสดๆ พร้อมกันทุกวันเลยนะครับ แล้วก็ลองดูว่าใครจะได้เป็น top seller ของรายการ X Live ครับผม
ค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ อย่างแรกก่อนเลย ให้ทุกคนเข้าไปที่มือถือนะคะ แล้วก็โหลด Big X Show นะคะ ติดตาม Creator ที่ทุกคนชื่นชอบนะคะ ยี่สิบสี่ Creator รี ยี่สิบสี่ แบบว่า Live Survivor ของเรานะคะ
อืม
ว่าเชียร์คนไหนชอบคนไหนนะคะ แล้วก็รอติดตามรออุดหนุนด้วย เพราะว่าจริงๆ แล้วมันไม่ใช่แค่ความเก่งความสามารถ แต่มันรวมทั้งแบบ ความเป็นดวงความเฮง ความได้
อืม
product ที่ตรงกับ character เรา แล้วก็ที่สำคัญที่สุดอะคือแฟนๆ ที่จะคอย support นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหยิบมือถือขึ้นมาแล้วก็โหลด Big X Show ค่ะ
อืม
ครับ แล้วก็ส่วนส่วนตีตีอยากฝากอย่างหนึ่งคือ เวลาที่ทุกคนเข้ามา support อินฟลูเอนเซอร์ที่ตัวเองชอบ
อืม
อ่าอยากอยากให้คอมเมนต์ คือเวลาการดูไลฟ์สดเนี่ยการที่เราแบบดูเฉยๆ
อืม
แล้วก็แบบว่าไม่มี feedback อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อาจจะทำให้อินฟลูเอนเซอร์ที่เราเชียร์เราชอบเนี่ย ตกรอบโดยที่แบบอ้าวอยากดูอีกไม่ได้ดูแล้วอย่างนี้ครับ เวลาที่เข้ามาในแอปไลฟ์สดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สี่โมงเย็น เริ่มเราก็แบบ support กันปึ้งปังปึ้งปังเลยนะครับผมอ่ะโชว์สปิริตหน่อยอย่างน้อยๆ นี่ก็ บ้านเราอืมทุกคนช่วยกันเด้อเออ
ช่วย support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ
อ่ะ support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะเออนิดนึงนะคะ อืม
โอเค ขอบคุณคร
โอเคัค่ะ
บ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เดี๋ยวที่